ไม่ใส่ที่จุดก็ได้มั้งครับนะผมว่า ตู้มันขับได้อยู่แล้ว300
ลงมา
300ตู้มันขับได้อยู่แล้ว
รถไม่พอพี่
ไม่ต้องเรียกแล้ว
เชี่ย
นะต้องขึ้นรถก่อนนะไม่งั้นมันไม่ติด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดินขึ้น
อ๋อ
เอาดูไว้ไปก่อนเลย
เดินครับสู้ๆครับ
เติมน้ำมันด้วย
นี่เหรอ
ตรงนี้เลยครับดูไว้ปล่อยตรงนี้ครับ
เอารถเลย
เอาล็อกพี่ก่อน ใครไม่มีล็อกพีกเอาล็อกพีกก่อนซัน
ต้นไหนส้มแดง
นู่นส้มขับแล้ว
ไปสิเรา
ใครมีล็อกปิกเอาล็อกปิกเร็วเฮ้ยใครมีล็อกปิกเอาล็อกปิกหน่อยเร็วใครมีล็อก
แท็กน้ำแท็กได้เลยครับ
ให้ลงให้ลง
เอาให้ไส้แตก
ไปไม่ได้ได้น้ำหนักเหลือ60ไปเลย
แจกน้ำแข็งได้เลยนะครับดูไว้แจกน้ำแข็งได้เลยนะครับ
ไปเอา
อ๋อเหรอ
ล็อกแท็กอยู่ใครอ่ะพี่
รักลงหรือเปล่า
โอ้ฆ่ามันนะ
ล็อกแท็กอยู่ใครพี่
อะไรอยู่พี่
ผ้ามาเช็ดพื้นละไอ้ตู้
ก็เดี๋ยวใช้พกไว้ที่คนเดียวไหมหรือไงหรือจะพกไว้กระจาย ไอ้เพราะว่าถ้ารถไม่โดนระเบิดมันจะเสียเวลาต้องไปพากระจายยากเพื่อกระจายดีกว่าเผื่อมีโอกาสไอ้นี่ได้
ไม่มัน
ในเมืองเท่าแล้วใครนั่งคู่ใครมันก็กินกันเองโอเคป่ะ
ในเมืองอ่ะมันเล่นจับนอกได้เว้ยจับตัวหลุดอ่ะ
เอาอันนึงก่อนพี่เฉิน296ผมว่า
จะเป็นคู่ไปเลยเจ้าของรถเอาไปติด
แบ่งกันเอง
เออมัน
ไอ้หน้าคู่ใครเดี๋ยวไปแบ่งกันเอง
ให้คนละเท่าไหร่นะ
ซันมึงเอามา
คนละ17
ไม่มึงก็เอาไงแล้วมึงก็เก็บในรถมึง
แล้วก็ให้ทุกคนต่อแถวเลย ก็ต่อแถวพี่
พี่เรามี
อะไรต่อแถวเมาต่อแถวเมาต่อแถวเมา
คนละ17ต่อแถวมัน30คนไม่พอนะเนี่ย
7คูณ2อ่ะน้อย
ไม่มัน 7คูณ2มัน300ป่ะทั้งหมดอ่ะ
300
300แล้วมี30ทำไมไม่แบ่งคนละ10แล้ว
คนละ10ไหมเฮีย
ได้คู่ละคู่คู่ละ
แล้วคู่แล้วค่อยมาเก็บกันเองอ่ะ
ใช่
เข้าใจไหมปะ
ได้เบียร์สแปร์เหลือไว้ที่พี่ใช่ไหม
567
ก็พี่ไม่คนนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เอา567พี่ส่งมาเลยที10 10ก่อนให้คนละ10อ่ะจะได้ไม่งงพี่ง่ายกว่า
ให้เฉพาะคนขับรถก็ได้นะเจ้าของรถอ่ะ296
ไม่ก็ให้ไปก่อนพี่จะได้ไม่งง
ไปก่อนไปเองเป๋า
แล้วเดี๋ยวแล้วค่อยไปกินกันเองไม่ต้องงง
586พี่
417
ซันไปต่อแถวเอาดิ
468ครับ601ครับ
206พี่
455ครับ
ไม่มึงจะให้อะไร
451ครับ
อ๋อโอเค
713ครับ
735
พี่คุณเมานี่พี่คุณเมานี่พี่คุณ
505พี่
พี่คุณกระเป๋า
741ครับ
ให้อะไรมิด
เอ้า
ไอ้แซมมึงเอายัง
ก็ให้เขาเก็บในรถไงพี่
มันไม่แล้วให้คุณไปเอาหรือยัง
ยังครับ
คุณไปเอาด้วย
อ๋อต้องเอาด้วยแล้วก็ไปเก็บไว้ในรถ
ไม่หนุนงง
470ครับ
ไอ้สันแดงเอามาให้ยัง
432ครับ432
692ครับเรื่องอย่าเล่น
เรื่องอะไรพร
505พี่
7714
มังกร ก่อนเอาไหมเผื่อพี่ด้วยมังกร
อย่าลืม
668
เผื่อไม่ได้ใช่ไหมมันเผื่อไม่ได้ต่อแถวเอาเลย
พี่ต่อแถวเอาเลยได้โปรดนะมันจะได้ไม่งงพี่
397ครับ
407ครับพี่
4,600
มันจะได้รู้ว่าใครไม่มีใครไม่ได้
396ไอ้ซันเอามา9อันเก็บบ้านนะ
735พี่
325
469เพื่อน
อย่าลืมเชียร์พวกเราด้วยนะ
กระเป๋าเฮ้ย20เลยเหรอ
402ครับพี่
เมื่อกี้คนอื่นเอา
367 367ว่าไง
เกี่ยว
ห้องน้ำแป๊บนึง
ผ่านเท่าไหร่
แกจะกดอ่ะ
ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะพี่
สู้ครับ
เรื่อง
เอลมา567ทำไมมี19ได้ไงวะพี่
พี่ให้เซร่าเกินไปอีก10อยู่เซร่า
น่าจะ
พี่
สู้ๆนะ
ใครยังไม่ได้ล็อก
คุณพี่นนท์
เออช่างมันเถอะแต่ผมแค่งงว่า จริง ๆ มันต้องได้คนละ10ดิเรามี30คนครบไหมหรอ
ก็พี่ให้คนละ10ทุกคนแล้วอะมันเหลือเท่านี้
ไม่จะเหลือ
ก็แต่มีคนไม่ได้มา
ไม่ได้เปล่า
กระเป๋าเลย
ไม่ใครยังไม่ได้เอาน้องแท็กเปล่าโหล
มาช่างมันมึงเอาดอกแบ่งกันเองมึงแบ่งครบอยู่แล้ว
ตามนั้นอ่ะ
ได้ครับพี่ได้ครับได้
เอาเก็บแล้วแท็กกันยังเก็บแล้วบอก
เก็บ dog tag ด้วยเพราะคนละอันเช็คให้ดี
แค่คนละ
ดูไว้ขึ้นรถเต็มตัวได้เลยครับดูไว้
ตะคู่ครับ
แป๊บนึงนะครับ
มีเมียหนึ่ง
เฟรมปล่อย สามทุ่ม 15นะ สามทุ่ม 15
เฮ้ยรวมหน่อย รวมหน่อย
มารวม
รวมหน่อยรวมหน่อย
ตัวเต็มเลยไอ้เหี้ย
รวม
เกิน
รวม
เก็บอาวุธก่อนเก็บอาวุธก่อนเดี๋ยวลั่น
เนี่ยฟังกูนะฟังกูใครยังไม่เอาของใส่ช่องเอาใส่ช่อง
ของเลย
เรียบร้อย
ข้อหนึ่งเกาะใส่รถได้นะ
เย่ครับ
ฟังกูนะเอาชัวร์
รอมีเพื่อนวิ่งอยู่
ใครอะ
เช็คสไลด์ไหมเช็ค
พี่มาลีมาลี
สไลด์ก่อน
ฟังกูสไลด์คนละทีใครสไลด์ไม่ได้ออกไปอุ้มตัวเอง
เล่นรถกันหมด
พี่เเลขอะไรอ่ะ
พี่เฉินต่อเลยเช็คดีเช็คให้นะ
โอเค
ไปเอาล็อกผิด
เรื่องไอ้มืดเดี๋ยวมึงเคลียร์กูหลังเฟสครับส่วนวันนี้สิ่งที่ต้องเล่นสำคัญนะไม่รู้ว่าพวกมึงคิดเหี้ยอะไรกันอยู่ในหัวตัดแม่งทุกเรื่องสิ่งที่มึงต้องโฟกัสคือเฟสวันนี้แล้วก็ fight นี้ทุก fight ที่ตีพวกมึงต้องตั้งใจและเน้นที่สุดอย่างกลับไปสู่ basic แรกทุกการตัดสินใจของมึงเปลี่ยน fight ได้เสมอฉะนั้นถ้ามั่นใจว่าตัดสินใจแล้วทำคิดให้ไวทำให้ไวตัดสินใจทำแล้วทำแต่สิ่งหนึ่งที่กูย้ำถ้าตีเขาไม่หมดอย่าปล้นเพราะมึงใจว่าถ้ามึงปล้นเราเสียคนหนึ่งคนในการ fight ตีเขาให้หมดตำรวจมาต่อให้ปล้นได้แค่2อัน3อันนำก็คือนำจำไว้แค่นี้พอเดี๋ยวรอดู fight แรกว่าตำรวจเล่นยังไงเขาเล่นยังไงเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันเดี๋ยวมาคุยกันอีกที fight 2แค่นั้นที่เหลือตามซ้อมตามที่เล่นมาพวกมึงเล่นได้อยู่แล้วเพื่อนล้มดึงเพื่อนจังหวะตีได้ตีจังหวะลุมได้ลุมดูจังหวะเอาเองเลยเวลาเพื่อนโดนล็อกพยายามวิ่งหาเพื่อนปลดต้องปลดล็อกปิกปลดเวลา fight เคลียร์จบของใครขาดเดี๋ยวมาคุยกัน trade กันได้เพราะกูไว้พกทุกคนพก spare มาเผื่ออยู่แล้วตรงนี้ไม่ต้องกังวล
ยังครับเขาคุยแป๊บนึงครับ
เล่นเต็มที่ตีให้เต็มที่เพราะว่าที่มึงทำมาทั้งหมดถ้าแพ้ fight นี้สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้เล่นให้เต็มที่ของไม่ต้องเสียดายของซื้อมาใช้ถ้าไม่ใช้ตอนนี้มึงก็ไม่ได้ใช้แล้วแค่นั้นมาบูม
เถิดไม่ดิ
ว่าไงหลง
สื่อสารก็ด้วยนะเว้ยแล้วก็ไอ้ดูจังหวะชุบด้วยอ่ะอุ้มไปอ่ะถ้ามันชุบไม่ได้จริงๆอ่ะปล่อยไปเลยแล้วค่อยหาจังหวะชุบใหม่อย่าฝืน
โอเคหลง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนอีกอย่างหนึ่งมึงกดดิดูดิว่า dog tag เก็บบนรถกันยังพกคนละหนึ่งเปล่า
คนละหนึ่งเปล่า
รบกวนถอดเท้าคนละทีหน่อยถอดเท้าคนละทีนะครับคนที่ทุกคนเลยถอดให้หน่อยกลับมาละดีขึ้นเยอะ
เสริมอีกเรื่องนึงครับตอนชุบเพื่อนอย่าลืมปล่อยด้วยนะเดี๋ยวมันค้าง
แล้วเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลยถ้าสมมติตีเพื่อนสลบหรือพลาดทำเพื่อนสลบดูจังหวะนะเว้ยไม่ใช่รู้สึกผิดแล้วรีบชุบ ดูจังหวะเล่นก่อน
เป็นว่าพลาดแล้วไม่ต้องโทษกัน
ไม่ต้องรู้สึกตัวเอง
เริ่มใหม่ ไม่ใช่แค่ fight เดียวจบอยู่แล้วฉะนั้นพลาดช่างแม่งไม่ต้องไปทำเสียงหงุดหงิดพลาดเอาใหม่แค่นั้นจบ
ตีเพื่อนตายมึงไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องรีบ
ขยันขยอที่จะชุบนะเว้ย
จะชุบเพื่อนเราไปทั้งคืนไม่ต้องดูจังหวะ
ไม่ต้องขยันขยอนะมึงดูจังหวะ
recheck เรื่องสุดท้ายเปิด shouting กันด้วยห้ามลืมเด็ดขาด เปิดลำคอ
สำคัญนะ
shouting ด้วย
ถ้ารู้ว่าชุบแล้วตายแน่ๆ cancel แล้วกลับมาเล่นเอาค่อยหาจังหวะใหม่โอเคป่ะส่วนตัวปืน5คนวันนี้ เป็นไม่ได้โฟกัสตัวล้มโฟกัสเพื่อนจังหวะเพื่อนชุบปืนยิงได้ยิงแม่งทิ้งไปเลยต้องรอดูว่าแม่งเพื่อนไอ้เหี้ยนั่นจะเข้ามาเปล่าเห็นเพื่อนชุบมึงยิงล้มไปก่อนเลย อะไรคิดง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะกับอีกอย่างคือปืน5คน fix ไปแล้วถูกป่ะมีคุณมีกูมีโทนี่ มีหลง ใครคน
เตล่า
เตล่าโอเค5คน5คนนี้จำไว้แค่ว่าเพื่อนล้มมึงยิงแต่ถ้ารู้สึกว่า fight มันต้องลงเดี๋ยวกูเดี๋ยวจะเหลือแค่3คนที่ปืนขาตาย3คนปืนขาตายกูติ๊บคุณ3คนจะไปปืนขาตาย แค่นั้นส่วน5ที่ให้2คน spare ขึ้นมาเพื่อเอาไปเปิด fight พอเปิด fight เสร็จปุ๊บ คือเปิด fight อ่ะมึงได้เกิน5ก็ได้กูไม่ว่าแต่เมื่อไหร่มันล้มลุมกูไปตรงนั้นลุมและเอาเลย ต้องกระจายหา
มองเพื่อนครับ
มองดีๆนะมึงพวกมึงมองกันดีๆนะสำคัญมากอย่าแยก fight เป็น2กลุ่มยิ่งแยกเป็น2กลุ่มเรายิ่งเสียเปรียบเห็นกลุ่มไหนลุมแล้วมันล้มแล้วกูเข้าไปตรงนั้นลงรถเอาเลย ไม่ต้องเข้าไปกูตีก็ได้แต่แค่อย่างน้อยว่ากูเข้าไปเพื่อให้มันอ่ะไม่เข้ามาช่วยเพื่อนหรือช่วยเพื่อนไม่ได้แค่นั้นพอ
พวกมีดอ่ะมึงดูดีๆมันอาจจะเล่นแบบว่าตายแล้วจกไวอ่ะมึงหาจังหวะพวกนั้นเล่นได้สบายๆเลย
ถ้ามันบ้าจกก็เล่นไม่ให้หมดแล้วก็เอาคืน
ถ้ามันบ้าจก
มีดวิ่งเข้าไปปาดก่อนเลย
ใช่ถ้าใครบ้าจกมึงก็จะ
ขวานโฟกัสตัวล้มเยอะๆ
ถ้าเราไม่บ้าจกอ่ะเราเคลียร์ให้หมดก่อนนะพี่เฮียเขาบอกอ่ะเราเล่นสบายเว้ย
ถ้าเกิดว่ามึงตีเพื่อนมันฟรีมันเข้าหลังมึงแน่ขวานพยายาม
ตามนั้นพวกมึงรู้กันอยู่แล้วเว้ยพวกมึงรู้กันอยู่แล้วเว้ยว่าต้องทำอะไรเว้ยตอนนั้นอย่างเดียวเลยกูขอแค่มึงโฟกัสเว้ยทุกคนโฟกัสหมดเชื่อกูสู้ได้สบาย
มีดแทงหลังไม้ อย่าฝืน
ไม้มันเยอะนะมันเยอะมาก
บูม
เราไหวเราไหวเราไหว
แหกปากกันหน่อยเว้ยแหกปากกันหน่อยเว้ย
เอามา
ไหวสู้สู้สู้ ไหวสู้สู้ ตกมันตกรอบแล้วไปเอาแชมป์
เฮ้ยฟังกู ถืออาวุธก่อนขึ้นรถถืออาวุธก่อนขึ้นรถ
มึงดูเพื่อนพวกกูเรียบร้อยนะ
พี่แวนมึงขอลงฟักอาวุธก่อน
ด้วยโว้โว้โว้
ไปเกาะยังอ่ะ
ด้วยโว้
พี่เห็นกระจกเปิดยังอ่ะ
พี่แวนเดี๋ยวนี่ย้ำอีกรอบนะพี่ถ้าอยากชนตรงๆไปทางแลนเขียวได้เลยนะครับพี่
จบพี่
ถ้าชนตรงๆชนแรงเขียวได้
ไปทางแลนเขียวเลยครับ
เฮ้ยตอนมึงโดนบัมอ่ะมึงบอก
เดี๋ยวว่าไง
กูยิงให้ก่อนเซตแรกนะ
เปิด shouting เปิด shouting
กันด้วยเลย shouting กันด้วย shouting กันด้วย
ถ้าอยากชนตรงๆไปแลนเขียวแล้วว่าไงครับ
ทุกคนลงมาดิใส่เกาะ ลงรถใส่เกาะ
ได้แต่ได้แต่ได้
ใส่รถใส่เกาะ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 
โอเคเรียบร้อยครับ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ไฟแรกไอ้นี่ไฟต้นกูอาจจะยิง
ดูไว้เดี๋ยวรอสัญญาณปล่อยตัวนะครับ
มึงส่งสัญญาณ
ครับ จะกี่ dog tag ก็ถือว่าน
อย่าลืมของใส่ช่อง
เอาแม่งให้หมด
อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
เกียร์มาทำกูหน่อยดิ
ที่บอกนะ
ลองพูด
เฮ้ยเที่ยอะไรวะไอ้สัสเอาไฟลงใส่รถกูอ่ะ
เออ
ำไล่เข็มขัดด้วยเหรอ
กูขอชาร์จแป๊บนึง
เข็มขัดไว้เข็มขัด
ชาร์จแบต
ขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง
ไม่ได้ลืมถืออาวุธนะ ลงไปดิ
ใครควักโทรศัพท์อยู่หรืออะไรอ่ะกดเลขขึ้นมาด้วย
ไม่พยายามไฟแรกอย่าควักโทรศัพท์ถ้าสมมติตั้งแต่ตรงเนี้ยพยายามไม่ต้องเล่นโทรศัพท์เลย อาวุธมันจะได้เด้งมาเลย
เพื่อนเอาดูเพื่อนเอาดูเพื่อนเอา
แต่เรามาให้พร้อมเลยไฟแรกอ่ะ
เฮียเราจะเอาตรงเจอเราจะเจอเลยถูกไหม
เฮ้ย
ตรงเอาเลย
อย่าลืมนะ
โอเค
อย่าแย่งกันเล่นนะอย่าแย่งกันเล่น
สู้ครับ
เราจะเจอเลยนะเราจะเจอเลยไม่ไกลอย่าลืมไม่ต้องควักโทรศัพท์แล้ว
อย่าลืมสัญญาณรอสัญญาณจากสภา
เราอย่าแย่งกันเล่นเด้อทุกคน ก็มึงพกของซ่อมมาปะ
มี
ไม่ได้พกเลยเฮียอัดยาเต็มตัวเลย
นี่สองอันไหวชิว
ไม่ใช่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 ไอ้นี่ปีเตอร์ไม่ใช่แข่งรถ
สู้ๆครับเอาให้สุด
เพื่อนเยอะนะเว้ยแต่อย่ารักเพื่อนมากเกินดูชีวิตตัวเองด้วย
เอ้ยง่ายๆเลยช่วยกันเล่น อย่าแย่งกันเล่นแค่นั้นน่ะตายยากแล้วเรา
ไม่ยากหรอก จริง
ตายพร้อมใจ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เจอนะข้างหน้า
รู้เรื่อง
แล้วผมมั่นใจด้วย NTR อยู่แล้ว